สวัสดีครับพรุ่งนี้มันอ่าวันนี้พุลบาเล่นรถในไทยเด้
วันนี้นะครับน้องภูมิจะมาเล่นรถสไลเดอร์นะครับเป็นรถสไลเดอร์ยังไงอธิบายหน่อยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนมีตัวอะไรบ้างนะครับมีรถ
นี่เป็นนี่เป็นโตเค โตเคที่มันอาปากกินอ่ะ
อ่า ตัวนี้เป็นรถจระเข้นะครับ
แต่มันมีชั่วโมงด้วย
อ่าแล้วก็
โอเคแล้วเนี้ยมันเป็นรถพ่วง
มีรถพ่วงด้วยนะครับ
ตุ๊กตาแต่ที่เราไปเตะอ่ะ
อ่าโอ้เดี๋ยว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 อ่าแล้วมีรถอะไรอีกครับ
มีรถ
อันนี้รถตู้
รถตู้อ่ะ
รถ
แวน
รถตู้นะครับแล้วเอาคันสีแดงนี่ไงคันสีแดงอ่ะ
เนี่ย
คันสีแดงนี่รถสามล้อปะ
คุณสีแดง ใช่มัน
นี่รถสามล้อนะเอาล้อหน้าหายไปไหนเนี่ย
มันพังแล้วไง
อ๋อพังแต่ยังไปได้ใช่ไหม
ไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่าแล้วตรงแม่หญิงอะไรครับ
เครื่องบินเครื่องบินล้อหลุด
ตรงแม่หญิงเครื่องบิน
มันพัง
โอเคแล้วก็เอ้านี่มีรถอะไรเนี่ยภูมิคันนี้ รถตักใช่ไหม
ตักวันเดี๋ยวตักตรงที่โรงเรียนได้แหละ
โอเคแล้วก็คันสุดท้ายครับเป็นคันใหญ่เลยนะครับ
มันกินไหนที่
รถเทรลเลอร์
ที่เราเคยถ่ายและที่มีรถเตะรถมันหาย
อ่า อ่ารถเทรลเลอร์นะครับแล้วก็นี่รถคันริมสุดจะเป็น รถไฟนะครับน้องภูมิบอกว่าจะเอารถมาสไลเดอร์ก็คือนี่เลยนี่นี่นี่ครับตรงนี้นะครับบ้านมีบ้านของเราจะมีเหมือนสไลเดอร์ลงไปนะครับรถสามารถสไลเดอร์ได้นะครับ
ใช่ เดี๋ยวเราลงกันเด็กก่อนเลยนะจริง
เดี๋ยวน้องภูมิ จะโชว์ให้ดูคันแรกก่อนนะครับไป
ไปด้วย
ไปแล้ว อือหือ อ่ะ โหคันแรกไปไกลเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าคันไหนนะครับจะไปไกลที่สุดนะครับคันไหนจะชนะนะครับ
ดูคนนี้ก่อน
อ่ะ ดูคันนี้นะครับสีเขียวรถพ่วงนะครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับเอ้าคันนี้อยู่กลางทางเลยนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องช่วยรันหน่อยเสร็จแล้วมันจะไป
อ๋อ โอเคครับ คันต่อไปมีจระเข้ครับ จระเข้ก็อยู่กลางทางครับไม่แรงเท่าไหร่
ช่วยดันมันแล้วเสร็จแล้วไป
โอ้โหไปนู่นแล้วครับ <laughs> จระเข้
เดี๋ยวมันกัดคนได้
อ่ะ เอาทำไมคันนี้ช้าจังอ่ะ โอ้โหคันนี้ช้ามากเลยครับ คันนี้ช้าสุดเลย โอ้โห โอ้โหคันนี้ช้าสุดๆเลยครับ โอ้โหจะถึงไหมเนี่ยคันนี้ จะถึงหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้
ไป
รถไฟนะครับ ไปเลย
มันก็ค่อยๆไปอ่ะ
รถไฟไม่ไปนะครับโอ้โหเนื่องจากว่าล้อรถไฟนี่เอาเอาเอารถไฟตกครับโอ้โหรถไฟตกรางครับล้อมันหายนะครับนี่ไม่ไปนะครับ ไปไหม เอายกหน้าหน่อยครับไป โอ้ ทาง เอาเอาไปแล้ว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 โอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยโอ้เอาข้างหลังไปหน่อย ไปไปแล้วไปแล้ว โอ้โห นะครับ เอาภูมิมันเหลืออีกคันนึงอะเครื่องบินน่ะ
น้องภูได้แล้วมันพังแล้ว
อ๋อ นี่นะครับ ต่อไปเป็นคันนี้นะครับไป โอ้โหไม่ไปนะฮะ อย่างนี้ล่ะไม่ไปนะครับสามล้อไม่ไป ดูเครื่องบินหน่อยครับเครื่องบินไปไหมเครื่องบินไปเอาเครื่องบินเครื่องบินโอ้โหเครื่องบินคว่ำกลางทางอีกครับนี่ครับ สรุปแล้วคันนี้แรงสุดนะครับเป็นรถนี่นะครับรถเทรลเลอร์นะครับ นะครับรถเทรลเลอร์แรงสุดนะครับเอาขอดูรถเทรลเลอร์อีกรอบนึงไปครับโอ้ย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ย โอ้โห ชนคันนี้กระเด็นเลยอะ
Little red wagon painted blue, little red wagon painted blue, little red wagon painted.